สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิวเสียง Friedman นะครับผมก้อนนี้Dirty Shirley นะครับผมเรียกว่าเป็นก้อนที่ได้รับความนิยมมากๆก้อนหนึ่งนะครับผมของ Friedman นะครับผมก็เขาใช้คำว่ามันเป็น overdrive นะครับแต่ที่ลองเนี่ยก็คือมันใช้ได้ถึง distortion นะครับผมกับงานกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมครับเป็นกล่องสีดำแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับผมครับก็เป็น Friedman รุ่น Dirty Shirley นะครับผมเปิดดูข้างในกันนะครับผม ครับผม ด้านในนี้ก็จะเป็นตัวเอฟเฟกนะครับผมสำหรับ Friedman Dirty Shirley นะครับผมก็ตัวมันเองเนี่ย เรียกว่าทำจำลองตู้แอมที่ได้รับความนิยมใบหนึ่งนะครับก็คือ Marshall JTM 45นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมครับหน้าตาตู้ที่เขาจำลองเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับโดยที่เขาบอกว่าเขาได้จำลองหัวแอมของ Marshall นะครับผมแล้วก็เหมือนจะเพิ่มบางอย่างเข้าไปนะครับก็คือมีการเพิ่ม gain นะครับผมเพื่อให้ gain มันมากขึ้นเพราะว่า แตกจากตู้เนี่ยมัน gain ไม่ได้เยอะมากทาง Friedman ก็เพิ่ม gain ขึ้นมาให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับผมแล้วก็ เสียงเนี่ยเคลียร์ขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแบบสไตล์คลาสสิกร็อกเนี่ยไม่น่าจะพลาดนะครับผมสำหรับ Friedman Dirty Shirley นะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยเขาบอกว่า มันมี trim pot ด้วยนะครับผมสามารถ เปิดเพิ่ม gain ได้นะครับผม trim ครับแล้วก็ไปหมุนถ้าเกิดว่า gain มันน้อยไปเนี่ยเราก็ แกะมันแล้วก็หา trim pot แล้วก็หมุนดูนะครับผมครับตัว housing นะครับผมตัว housing จะเป็นงานกล่องอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็พ่นสีดำนะครับผมสีดำเนี่ยมันค่อนข้างจะมี texture นะครับผมจะสังเกตว่าสีไม่ได้เรียบนะครับผมจะเป็นสีด้านแล้วก็ มี texture ของผิวนะครับผมครับแล้วก็แปะเพจอลูมิเนียมอีกชั้นหนึ่งนะครับผมครับแล้วก็เป็นงานสกรีนละด้านบนก็คือจะบอกรุ่นว่าเป็น Friedman Dirty Shirley นะครับผมครับมากับ6 control นะครับผมครับพิเศษมากๆก็คือมันเป็น ไต EQ นะครับก็คือปรับทุ้มกลางแหลมได้นะครับผมมี gain มี volume ครับแล้วก็มี presence ให้ปรับนะครับผมครับก็คือจำลองตู้เลยครับผมด้านนี้มีไทให้ปรับด้วยครับผมเดี๋ยวเราลองปรับกันดูนะครับว่าตัวไทเนี่ยมัน ปรับแล้วมันจะเกิดเสียงอะไรนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองต่อการใช้งานกันครับผม ครับเสียงทำเสียงค่อนข้างน่าฟังเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ปรับที่ ครับเราจะลองปรับที่ volume นี่ผมจะไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับก็คือจะเปิดไว้เท่านี้นะครับผมเริ่มจากย่าน low นะครับผมย่านเบสครับผมอ่ะปิดก่อนนะครับผม ครับ low ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ย่าน treble นะครับผมเสียงแหลม โอเคครับผมจะเปิดไว้แถวเที่ยงนะครับผมสำหรับเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ presence นะครับผม ครับ presence ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ย่าน mid นะครับผมเสียงกลางครับผม เสียงกลางน่าฟังนะครับผมตอนนี้ โอเคครับคราวนี้เรามาดูที่ gain นะครับผม เริ่มจากปิดนะ gain ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ toggle ตัวนี้นะครับผมตอนนี้มันปิดมันเปิดลงอยู่นะครับผมจะลองเปิดขึ้น ถ่ายนี้ก็ฟังยากหน่อยนะครับผม ครับโทนก็ประมาณนี้นะครับผมกับ toggle ตัวนี้ก็จะฟังออกยากนิดนึงนะครับผมเท่าที่ลองปรับนี่ก็ เหมือนโทนจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมก็ ถ้าพูดตรงๆก็ฟังยากนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ใช้อยู่แล้ว เข้าใจตรงไทยเนี่ยอย่างละเอียดเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าปรับแล้วมันเพิ่ม bright เพิ่มย่าน low หรือว่าเพิ่ม gain นะครับผมซึ่งผม ไม่ได้หาข้อมูลมานะครับตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรนะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็น overdrive ที่เสียง ดีน่าใช้ก้อนหนึ่งนะครับผม range ของ gain เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับผมจะสังเกตได้ว่าผมเปิด gain น้อยๆเนี่ยมันก็เล่นเป็น overdrive ได้นะครับเราต้องการเล่นเป็น distortion ก็อัด gain มันขึ้นมาก็เล่นเป็น distortion ได้นะครับผม gain ถือว่าเหลืออยู่ครับผม ครับแล้วก็ ที่พิเศษก็คือเป็น ไต EQ นะครับผมก็ปรับแยกทุ้มกลางแหลมได้อิสระนะครับผมตรงนี้ดีมากครับผมครับแล้วก็มี preset มาให้ใช้ด้วยครับผมถือว่าโอเคครับสำหรับก้อนนี้นะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ จะได้รับความนิยมนะครับผมสำหรับ Friedman Dirty Shirley นะครับผม ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ